หาเก็บใบมะขามอ่อนครับ ตู้อยู่ไสแล้วทีนี้ อันนี้ร้านน้าเพิ่ม แต่ต้นดอกแค ต้นข้าวปั้นเล่นอยู่หน้าบ้าน เอาเลยใส่ต้นใบมะขามอ่อนอยู่ไส มีบ่
ทางหนทาง ต้นน้อยๆต่ำๆน่ะ
บ่ ต้นมะขามก็หายากนะครับบ่เห็น บ่ บ่มีครับอยู่นี่ โอ้ นี่นะครับบรรยากาศรอบบ้าน
บรรยากาศรอบบ้าน
หาใบมะขามอ่อนมาละเห็นอยู่ เอาอีกเร็วเก็บใบมะขามอ่อนต่อเร็วพี่ทางพี่ พายางเล่นครับมื้อนี้ หาใบมะขามอ่อนไป ตำบักหุ่ง ใส่ต่อนปลาแดกตอนใหญ่ๆให้เบิ่งครับมื้อนี้ เห็นแล้วครับต้นใหญ่เลย นี่ครับต้นมะขาม แต่ดอก ครับมันสิส้มใส่ ใส่ตำบักหุ่งแซ่บ สูตรนี้ก็แซ่บครับตำบักหุ่งใส่ใบขามอ่อน ตำให้มันมุนๆ ต้นที่ดีกว่าหลาย โอ้ยอ่อนคัก ใส่ต้มอึ่งแซ่บครับ ต้มกบต้มส้ม แกงเห็ดเผาะ ฤดูใบบักขามอ่อนพอดีเลย บรรยากาศทุ่งนาครับ หามีฮอดห่านบั้งไฟ แต่บุญบั้งไฟปีนี้อยู่บ้านบ่มีครับ เขาเจ้าบ่ได้จัด เหล้าเลย หูดออกจั่งซี้เลยครับ หลาย พอแล้วครับ มาเบิ่งตอนตำครับบัดทีนี้ เบิ่งยายตึงตำครับ จั๊วะจั๊วะ
เอาลงครึ่งหนึ่งเด้อสิตักออกแล้วจั่งสิไอ้ฟ้าหม้อมันสิโพงขึ้น โอ้
เฮ็ดต้มครับ
หมอนฮ้อนไว้คราวเดียวก็ฮ้อน หม้อน้อย หม้อน้อยนั่นหนาอึ
หุ่งเหิมก็มีแล้วก็ตำครับ
อึกัน
ตำหุ่งอ่อน
บ่อยากมา
เพราะว่าสิตำใส่ใบบักขามอ่อนจั่งสิแซ่บ
โอ้ยฮะฮ้อน
นี่ก็ฝามัน
นี่อะไรไฟหน่อย โอ้มันจะมาใส่แกงมันบอก
นี่นะ
เก็บมาหลายเด้ เอาแต่อ่อนอ่อนมาใส่
ฝาหม้อบ่แม่น ฝาหม้อบ่ใส่ โอ้โหหัวไง
ปลาใหญ่ๆตัวใหญ่กว่าหมู่
มันก็มีฝานี่ครับเนาะ แต่ว่าบ่แม่นเป็นฝานะ
ต้องโดดเอาลงมาดอกมันสิหัวทั้งก้นแหมนั่นหัวเบิดสี่เหลี่ยมน่ะแหม
ดูเลย
สี่แกะสี่เหลี่ยมนั่นล่ะอันพุ่งๆ
เอาหมดอายุแล้ว
ไปเบิ่งแล้วเบิดทั้งสี่อันนั่นเป็นของลาดฟาด
บ่เห็นนะ
อันละบ่เห็นแต่ว่ามันหัว สี่อันนั่นล่ะ
บ่ใส่กระเทียมบ่แม่
เห็นบ่ ใส่น้ำเบิดมันบ่เห็นดอกมันอยู่หลืบ
แตกบ่
อืมมันแตกลงสี่อันนั่นสี่ทิศนั่น
ขนาดไขออกมันเล่น แต่มันใส่
นั่นล่ะเป็นคู่ครึ่งหนึ่งอยู่สี่อันนั่นล่ะ
โอ้จวน
เออหัวเบิดส่วน
แตกคนหัว
ไปเฮ็ดแล้วไปเบิ่งแล้ว
เป็นน้ำมันเตาแล้ว
อืม
มองตั้งว่าเป็นหยังมองว่าตั้งมันโดดลง
อย่าว่าข่อยบ่เลย ข่อยเลยบ่หมอนี่ไปข้างนะ
เบิ่งทางสู่แต่นั่ง เกี่ยวกันตัว
ข้างข้างกับน้ำสุกพร้อมมันหนา อันนี้ข้าวเดียวเด้หันกดเลย
นี่นั่งตัว
หมากอิหยังเพิ่นคืองามสีชมพูแหม
งานกันหูที่หาบักนาวฮิโฮ
ก็งามตั่ว
งาม กินสมแซ่บพร้อม
ขายอยู่ไหน
แล้วหูที่หาบักนาวฮิโฮคือสมัยอัน นั่งอัน ข้าวมารดพระรถเมลี่เห็นไหม
เห็นอยู่ต้น
ไปท่ายตรงนี้ หูที่หาบักนาวฮิโฮอยู่ว่าว่าโอ้ยมันตะกี้มันออกข้าวพวกหลาผลปีกายโอ้ย
เบิ่งแม่ว่าหมก หูหีหาวบักนาวหีโห่มันเป็นจั่งใดครับพู้น อยู่ไกลครับ อยู่ติดบ้านเขาเจ้าพู้นน่ะ เห็นบ่บุนี่ ของเขาเจ้าล่ะครับ เบิ่งแม่ตำ ปรุงใส่ใบขามอ่อนต่อ ทีเด็ด
ที่เด็ดสมๆเด้
ส้มส้ม เพราะว่าสิใส่ต่อนปลาแดกใส่หลายโลด
มันบ่ได้ตำใบขาม
เป็นตำใบขามไปในตัวไปเลย
อ๋อ ความเขาห้องน้ำ
เรือนหาอยู่เรือนน่ะเพิ่มบ่มีตัดเขาเจ้าตัดถิ้มล่ะ
อืมต้องต้องมีมองไม่แดนกันเนี่ย
บ่มีดอก
อยู่แดนห้องใหม่นะมันเขาอยู่
ว่าแดนกันมันนี่กำแพงแดน
อยู่เงาใหม่
บ่เห็นหาซะ
นี่แต่คนจะเอาอันปาดเอาอยู่
โอ้ยจะหาบ่เห็นแล้ว
อืมอยู่กลางเฮียนนี่พี่บุญมันสิคือบ่
โอ้ ย่างไปเอาพู้นแล้วก็แล้ว ต้นบักหลายหนึ่งอยู่พู้น
อืม
ใกล้กลัว
ใกล้กว่ามันเกิดใบบ่มีพอแรงล่ะ
มันบ่มี กินดู มันสิสมบ่
เห็นแต่ตอมันนั่นแหล้ว
อืม
บ่สมแม่ส่ำนี้
หนา สมจะได้ไปขาม
ครับ
หาผักพ่อหาผัก ใบอิหยังครับแม่พ่อ
ลุ่ม
ไอ้ว่าลุกบ่ แกโรคเบาหวาน
มะรุม ใบบักรุม
แมงบ่มึง ตำมะขาม
สายสารวัน
ตำยอดขามด้วยนะ
อืม
มันกินกันสินขี้ เอาไหนเอาปลาแดกอันไหน
ปลาแดกโต
ปลาแดกนงวะ
มันกินโตได้พร้อมแหม
โอ้
เจ้าปลาแดกปลาเข็งมันยำบ่ได้มันสิคาคอ เออปลาแดกอิหยังก็ได้ตัวน้อยน้อยก็อย่าเอามาโลดน่ะ
ปลาแดกไม่ซื้อเด้เมื่อวานนี่
ซื้อปลาแดกอิหยังมาปลาแดกโหน่งบ่
มันสิมันสิเป็นปลาแดกนง
ล่ะสิแซ่บนะ มีการชิมพร้อม
โอ้ยจังไดกลางคาปากคาเขียวตายแล้วเนาะ
ได้คือเก่าล่ะตำมันมุนมุนก็ได้ตั่ว มาอีก ใส่ตอนหลายหลายได้ไหม
โอ้ยใส่ตอนหลายของเฮาสิอึดบ่ล่ะ
ก็เอาใส่ติล่ะ
มา เยี่ยม กินคำเดียวพอทดสอบก็ได้
ตำให้พอดีตอนมุนเบิดพอดี
ค่อยๆ
ตอนปลาดาคือตอนน้อยน้อย โดะนี่ล่ะมันแซ่บตอนน้อยน้อยนี่ล่ะ โอ้ยพี่เดพี่เด บ่เค็มบ่ใส่น้ำพร้อมบ่
เข้มไว้แต่เด้อ
ไว้แล้วใส่หลาย
ปลาแดกแซ่บๆ
ชูรสห่อบิ๊กเมาลงไปครับ เค็มเค็มเค็ม ตำทีนี้ นี่นะครับ ตำบักหุ่งใส่ใบบักขามอ่อนใส่ต่อนปลาแดก บักหุ่งก็บักหุ่งอ่อนแซ่บที่สุด
ไปอยู่ในเถียงนาตอนอยู่ในนา
แม่น แฟนคลับยังบอกว่าเอาไปกินข้าวทุ่งอยู่ท่าให้เบิ่งแหน่ว่าซั้น เขาอยากเห็นบรรยากาศตอนยามเฮ็ดลงนา
อืมเขาพาลงนา
มีแต่คน สอเบิ่งว่ายามลงนาเฮ็ดจั่งใดเป็นจั่งใดบรรยากาศ
แห้งแล้ง
ยายตึงบ่พาไปนาจักเที่ยครับ แต่เฮ็ดกับข้าวอยู่นาบ่แหล้วปีนี้ บ่ได้เกี่ยวข้าวคือเก่าล่ะ ได้เห็นบรรยากาศกินข้าวเทิงเถียงร้างพู้นแหล้ว
น้ำเกี่ยวพุ่น
มันเกี่ยวจั่งใดสิสีเอา
โอ้ยบ่มีรถสีดอก
รถเกี่ยวซั้นดอก
ว่าเขาคืนน่ะ
โอ้ ยากลำบากแม่นแหล้ว สิเกี่ยวแล้วซื่อซื่อ
มันบ่มีรถ
ขอไว้นั่นตั่ว เข้าคิวไว้ไสสิบ่มีหลายแท้ยามนั้น
ใช่บ่
ยังบ่ยาก
ก็คิวไว้ก็ยากคือเก่า
ยากเขาก็ไปให้คือเก่าหั้นล่ะ
เขาโลนเบิด
มันลำบากคนเฮ็ดเห็นบ่
มันคือวันโพนใครหรอบ่
เมื่อยกะด้อ
ลำบากว่าเท่านั้นเฮ็ดบ่เจ้าของเนาะ
เขารถเกี่ยวเบิดแล้วสมัยนี้
บ้านเรามันบ่มีรถคือบ้านโพน
เข้าคิวเบิ่งซะก่อน
โอ้ย ฐานะสองสามไร่นะ
เกี่ยวโลดจั่งได้บรรยากาศ
เขาโลนทีละสิบถุง ทีโหลทีละสิบถุง เก้าถุง
เดี๋ยวสิโลนอยู่นี่ เขาเจ้าก็เฮ็ดเบิดปีเบิดชาติพอแรงแล้วล่ะ
โลนตัว โลนแต่แม่นาน่ะ
นี่แหละความคิดสมัยเก่าโบราณอยู่
เดี๋ยวนี้แล้วไปเบิ่งน้ำตรงหน้าเนี่ย
อื้อ คือเก่านั่นล่ะ ไล่เบิ่งเจ้านั่นไปจ้างคน
บ่ได้จ้าง
หาแนวอยู่แนวกิน <coughs> ส่ำเขา
มันแม่น แต่ว่า
ส่ำเขาโลนส่ำนั้นมันสิเป็นอิหยังญ้อน
แต่ว่ามันบ่มีรถ
หือ
มันบ่เฮ็ด
หักออกแหม ข่าไปมัดไปก้มเงยอยู่หั้น ลำบากกะด้อ